สวัสดีค่ะ ดูดวงรายวันกับแม่หมอติ่งน้อยมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ แม้จะเป็นวันอาทิตย์ก็ยังมีเรื่องของการงานการเงินความรักความสัมพันธ์นะคะ มาฝากกัน พร้อมกับเลขนำโชคจากหน้าไพ่ด้วยนะคะ ให้นำไปปรับใช้นะคะ เสริมความมั่นใจในการกระทำการต่างๆสีมงคลประจำวันนี้ค่ะ ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เลือกใช้สีดำหรือสีเทา ท่านที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการงานนะคะ เลือกใช้สีชมพู เสริมเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ ใช้สีเขียว แล้วก็หลีกเลี่ยงสีฟ้ากับสีน้ำเงินนะคะ ในวันนี้ มาเริ่มกันที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ เลขนำโชคของคุณ หนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่สี่ นะคะ เรื่องของการงานวันนี้อาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆ บางท่านมีไอเดียใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ได้รับมอบหมายอะไรใหม่ๆนะคะ ความคิดใหม่ๆ ซึ่งคุณเองคุณต้องเรียนรู้นะคะ เรียนรู้ต่อไปแล้ว แต่ว่าคนเกิดวันอาทิตย์คุณกระตือรือร้นในการทำอะไรใหม่ๆนี้นะ นะ อาจจะมีการหาข้อมูลเพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติมแล้วสนุกมาก สนุกกระตือรือร้น แล้วก็โอกาสประสบความสำเร็จก็มีถ้าเราไม่ถอยซะก่อนนะคะ คือถ้าไม่เบื่อซะก่อนนะสำเร็จแน่ส่วนเรื่องของเงินเงินทองทองยังต้องตัดสินใจใช้จ่ายเงินอย่างรัดกุมนะคะ อนาคตยังไม่แน่นอนดังนั้นคุณต้องควบคุมให้ดี ให้มันสมดุลนะคะ รายรับรายจ่ายอย่าให้มันติดลบ ส่วนเรื่องของความรักยังนิ่งๆ คนโสดก็นิ่งนะคะ อยู่กับตัวเองนะคะ สนใจเรื่องของการทำมาหากินเก็บเงินเก็บทองมากกว่านะ ยังหวงความโสดตัวเองอยู่นะคะในส่วนของคนที่มีแฟนแล้วความสัมพันธ์ดีค่ะ มั่นคงดีอยู่เพียงแต่ว่าบางทีมันจะนิ่งเกินไปหรือเปล่า อันนี้ต้องพิจารณานะคะ หวานให้มากขึ้น ใส่ใจกันให้มากขึ้น เพื่อที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันยังมั่นคงต่อไป คือบางทีความมั่นคงมันก็มาพร้อมกับความที่แบบเบื่อๆเนาะ มันเหมือนเราก็มั่นใจว่าแฟนรักเรา เรามั่นใจว่า เอ่อ เอ่อ เราสองคนรักกันนะ ก็เลยบางทีอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันหวานๆสักเท่าไหร่ ก็ทำให้มันหวานมากขึ้นหน่อยนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ เลขนำโชคของคุณนะคะ สามแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่ง เรื่องของการงานวันนี้สบายๆ ชิลๆ ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเออเดือดเนื้อร้อนใจอะไรทุกอย่างราบรื่นจัดการได้ดีมาก คุณเองคุณก็ทำงานอย่างมีความสุข อาจจะดูแลแลแบบว่าเอออืดๆเอื่อยๆไปบ้าง แต่ว่ามันก็มีความสุขดีนะ คือไม่จำเป็นจะต้องไปวิ่งวุ่นทุกวันเนาะ จะไปกระตือรือร้นอะไรทุกวัน เราก็มีวันที่ทำงานสบายๆบ้างนะคะ เรื่องของการเงินก็ยังดีนะคะ ยังคงต้องเอ่อทำงานเพื่อที่จะหาเงินหาทองอยู่ แล้วคุณเองคุณก็ขยันขันแข็งนะคะ วางแผนการเงินดี ถือว่าทุกอย่างยังไปในทิศทางที่เป็นบวกมากๆ จะมั่นคงต่อไปเรื่อยๆนะคะ ความรักคนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจ มีคนเข้ามาพูดเข้ามาคุย แต่ว่ายังไว้ใจไม่ได้นะ ไม่รู้จะพัฒนาหรือเปล่า บางทีคนคนนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าหวั่นไหว แล้วบางทีอาจจะหายไปวันใดวันหนึ่งก็ได้ ยังไม่แน่นอนนะคะ ก็ดูไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งไว้ใจ คนที่มีแฟนแล้วนะคะ วันนี้แนะนำว่า ทำความสัมพันธ์พยายามที่จะแบบว่าเออทำให้มันตื่นเต้นหวือหวามีชีวิตชีวาหน่อย แฟนคุณจะเริ่มเบื่อแล้วนะ มันเหมือนเดิมจนเกินไป เพราะฉะนั้นก็คุยกันเยอะๆ หาเวลาใช้เวลาด้วยกันนะคะ ไปเที่ยวกินข้าวดูหนังฟังเพลงที่ใหม่ๆบ้าง แปลกๆจากกิจวัตรประจำวันเดิมของเรานะคะ ไม่ทำอย่าทำเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ อย่าทำเหมือนวันอาทิตย์ก่อนๆ ให้มันเป็นวันอาทิตย์ใหม่ที่มันหวือหวานะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะ คนเกิดวันอังคารนะคะ เลขนำโชคของคุณ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหก หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าหก คุณกับอังคารการงานวันนี้ไม่เป็นอย่างที่คิดนะคะ อาจจะมีผิดหวังนะ มีไม่ได้ดั่งใจ มีไม่เป็นอย่างที่คาดคิด ไอ้ที่คาดไว้มันก็ไม่ได้เนาะ ก็ต้องอดทนพยายามต่อไป ทุ่มเทต่อไปนะคะ คือบางทีเราคาดหวังเกินไปไงมันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะงานคุณ แต่ว่าบางทีคุณคาดหวังเกิน เกินสถานการณ์ไปนิดนึง เพราะว่าคุณทุ่มเทไง พอคุณทุ่มเทคุณก็คิดว่าเออมันต้องดี มันต้องอย่างงู้น มันต้องอย่างนี้ พอมันไม่เป็นอย่างนั้นก็เลยแบบเอออาจจะเฟลนิดหน่อย ก็ถือว่าเอ่อพยายามมุ่งมั่นทำต่อไปนะคะ การเงินนะ รายจ่ายยังเยอะ ก็จ่ายแบบว่าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ แต่คุณหาเก่งนะคุณคุณเอาตัวรอดได้สบายแหละ แต่เพียงแต่ว่าบางทีค่าใช้จ่ายมัน เอ่อ คนที่บางทีคนชอบเที่ยวก็หมดไปกับการเที่ยวการกินการดื่มประมาณนี้เนาะ ส่วนบางคนก็คนที่ไม่ได้เที่ยวไม่ดื่มมันก็จะเป็นของที่ไม่จำเป็นอื่นๆ สนองความอยากตัวเอง คือความอยากคนเรามันอยากแตกต่างกันไป อันนี้มันมันลำบากหน่อยตรงอยากใช้อยากจ่าย <laughs> อยากช็อปนะคะ อ่ะ หักห้ามใจไว้บ้างนะคะทีนี้ในเรื่องของความรักก็ดี คนโสดมีโอกาสเจอคนถูกใจ มีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึกหวั่นไหวฟุ้งซ่าน อารมณ์มันจะไปแบบเร็วแรงมากนะคะ ดูดีๆว่าคนที่เข้ามาคุยกับคุณวันนี้ไว้ใจได้ไหม ทำไมเขาทำให้ความรู้สึกของคุณมันแบบ อืม มันฟุ้งซ่านคิดถึงเขาอยากพูดอยากคุยอยู่ทั้งวันนะคะ เอ่อ ถ้าสมมุติว่าเป็นคนแปลกหน้าก็ต้องยั้งยั้งไว้หน่อย แต่ถ้าเป็นคนที่คุยกันมานานรู้นิสัยใจคอรู้แบ็กกราวด์กันนะคะ ก็ถือว่า อ่ะ โอเค อาจจะสานสัมพันธ์กันต่อไปก็ได้นะคะ ดูดีๆ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วดีนะคะ วันนี้ได้ใช้เวลาร่วมกันคิดถึงกันอยากอยู่ด้วยกันนะคะ ก็ลองหาทางดูว่าวันนี้ว่างไหมเจอกันได้หรือเปล่านะคะ ชวนกันไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงมีความสุขค่ะ มาดูคนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธเลขนำโชคของคุณ หนึ่งสอง หนึ่งสอง การงานวันนี้ดีนะคะ มีความกระตือรือร้นนะคะ สนุกแล้วก็พลังงานเหลือเฟือเลยทีเดียว อาจจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คุณเหนื่อยแต่คุณจะรู้สึกว่าเออตัวเองมีความสุข ตัวเองรู้สึกสนุกที่ได้ทำสิ่งนี้ท้าทายนะคะ ชอบ <laughs> ออกข้างนอกก็ชอบนะ ทำงานก็ชอบ รู้สึกว่าเออดีอ่ะ ฉันเจอสิ่งที่ฉันชอบแล้วนะคะ กระตือรือร้นดีค่ะส่วนเรื่องของการเงินก็ยังเป็นเงินที่มาจากการทำงานนะคะ ยังเอาตัวรอดได้สบายๆ เรียกได้ว่างานสำเร็จเงินก็มานะคะ ส่วนความรักก็คนโสด รู้สึกว่าอาจจะอยู่กับตัวเองนะ ไม่ค่อยสนใจใครสักเท่าไหร่นะ คือ คือมีบางทีมีคนอยากคุยกับคุณ คุณ คุณก็ไม่ชอบ คุณไม่สนใจ คุณรู้สึกว่าขอฉันอยู่แบบนี้ดีไหม อย่า อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉัน <laughs> นะ ค่อนข้างมีอะไรบางสิ่งบางอย่างปิดกั้นตัวเองนะ ไม่ยอมมองนะคะส่วนคนที่มีแฟนแล้วอาจจะมีปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆ ปัญหาลิ้นกับฟันนะคะ คุยกันไม่เข้าใจมองต่างมุมนะคะ เอ่อ คุยอะไรก็ เอ่อ <laughs> คือเขาเรียกว่าขัดหูขัดตากันไปหมดอะ แฟนพูดอะไรก็ขัดใจเรา ก็บางทีอาจจะมีปากมีเสียงกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆ คือมันมีปัญหาในการพูดคุยสื่อสาร บางทีก็สื่อกันไปแล้วไม่เข้าใจกัน ฉันพูดแบบนี้ฉันไม่ได้ว่าเธอนะ ไออีกฝ่ายหนึ่งพอคนได้ฟังก็บอก ทำไมเรื่องแค่นี้ต้องว่าด้วย ทำไมต้องขึ้นเสียง ไม่ได้ขึ้นเสียง ฉันพูดแบบนี้เนี่ย เออ คือมันเป็นเรื่องจุกจิกเล็กน้อยในความสัมพันธ์นะคะ ก็พยายามประคับประคองไปนะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดี เลขนำโชคของคุณนะคะ เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เอ่อ การงานวันนี้ดีนะคะ แต่ว่าอาจจะเน้นไปที่เรื่องของการวางแผนงาน วางแผนการลงทุน วางแผนจะทำอะไรเพิ่มขึ้นดี คือคุณรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำโอเคละ มันมั่นคง มันก็มีผลตอบแทนอยู่ แต่คุณรู้สึกว่าเออ ผลตอบแทนมันน้อยไปไหม หรือเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรหรือเปล่า ทำอย่างอื่นเพิ่มไหมเนี่ย ก็เป็นเรื่องของการวางแผนมากกว่านะคะ การเงินวันนี้ก็ดีนะ มีช่องทางทำเงินใหม่ๆ คุณเองคุณมีไอเดียใหม่ อาจจะมีคิดว่าเออ ฉันจะต้องทำอะไรดีอย่างเงี้ยนะคะ ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันดูดีมาก การเงินคุณคล่องตัวสะพัดสุดๆ แต่มันก็มีรายจ่ายที่เยอะเหมือนกันนะคะ คือ คือใช้เงินเก่งอ่ะ คือวัน <laughs> คือวันนี้ใช้จังเลยนะ ของแพงๆด้วย ออกไปอาจจะออกไปเป็นก้อน แต่ว่าอย่าง อย่างน้อยคุณก็รู้ว่าคุณจะหาเงินมาจากไหนอะนะคะ ก็ถือว่าอ่ะโอเคนะ เอ่อ ใช้จ่ายสบายๆ ส่วนคนที่ เอ่อ ส่วนเรื่องความรักนะคะ คนโสดอาจจะมีคนคุยเนาะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ถูกสเปคเราเท่าไหร่ มันก็มีข้อติอะนะ ยังไม่ถูกใจนัก แต่ว่าก็ ก็ถือว่า เอ่อ เป็นอีกวันที่ดีนะ ถ้าเราผ่อนคลายสเปคของเราลงมาหน่อยว่า เออ เปิดใจนะคะ ไม่ถึงกับว่าต้องชอบกันตั้งแต่วันแรกหรอก ก็ค่อยๆคุยกันไปก็ได้นะคะ หวานนะ ทำตัวให้ดูน่ารักมากขึ้นหน่อย อย่าโหดมากนะคะ เดี๋ยวคนไม่ค่อยกล้าเข้ามาคุยเนาะ ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะคะ ก็ถือว่าก็ยังรักกันดีอยู่นะอาจจะแต่อาจจะต้องมีการปรับนะคะท่าทีซึ่งกันและกันนะคะปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระในการทำนู่นทำนี่ทำนี่บ้างนะอย่าจู้จี้จุกจิกอย่าพยายามควบคุมกันและกันนะคะให้เกียรติกันและกันและทุกอย่างมันจะดีนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ คนเกิดวันศุกร์เลขนำโชคของคุณนะคะมาเลขหนึ่งเลขเดียวนะคะเลขหนึ่งค่ะ การงานนิ่งๆไปได้เรื่อยๆนะคะอืดๆเอื่อยๆแต่ว่ามันก็มั่นคงดีคุณอาจจะรู้สึกแบบเออฉันทำแต่สิ่งเดิมๆแต่คุณก็ยังคงมีความอดทนทำเรื่องเดิมๆของคุณต่อไปนะคะถือว่าดีนะคะเอ่อการเงินอาจจะต้องมีการตัดสินใจในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ต้องมีวินัยให้มากขึ้นหน่อยคือบางทีเอ่อพอเวลาจะใช้เงินคุณก็ต้องใช้เหตุใช้ผลในการที่จะพิจารณาว่าจะซื้อของชิ้นนี้ดีไหมจะจ่ายอันนี้เท่าไหร่จ่ายอย่างไรนะคะก็ต้องตัดสินใจค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลเยอะหน่อยในวันนี้เรื่องเงินเงินทองทองมีวินัยให้มากนะคะ ความรักจะตึงเครียดเล็กน้อยคนโสดก็เหมือนกับเออยังทำใจกับเรื่องราวเก่าๆยังเข็ดๆกับความรักเก่านะคะอาจจะมีคนพยายามจะเข้ามาพูดเข้ามาคุยแต่เราก็เหมือนกับมีการปิดกั้นตัวเองเล็กน้อยฉันไม่ค่อยอยากสนใจฉันยังเจ็บแผลเก่าอยู่อะไรอย่างนี้เนาะก็มีปัญหายังไม่คืบหน้านะคะยังเข็ดอยู่ขออยู่คนเดียวก่อน ส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะความสัมพันธ์ก็ตึงเครียดบ้างอยู่นะมันมันก็ไม่ถึงกับราบรื่นแต่ว่ามันก็แม่หมอมองว่ายังสามารถประคับประคองได้อยู่เราแค่พยายามอย่าทะเลาะพยายามอย่าที่จะใส่ความไม่พอใจกันนะคะหลีกเลี่ยงการที่พยายามบังคับใจซึ่งกันและกันบางทีมันจะมีเผลอนะทำไมเธอทำแบบนั้นล่ะทำไมไม่ทำแบบนี้ก็ไปจุกจิกจู้จี้เรื่องของกันและกันนะคะก็อยู่เฉยๆนิ่งๆบ้างก็ได้ให้ต่างฝ่ายต่างก็ใช้ชีวิตไปนะคะความสัมพันธ์มันน่าจะดีขึ้นในวันนี้นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคของคุณนะคะเก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าหนึ่งหนึ่ง การงานวันนี้สบายใจคนเกิดวันเสาร์ปัญหาอะไรก็จัดการได้นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้การสนับสนุนนะคะตัวคุณเองถึงแม้ว่าคุณจะต้องทำงานทุกสิ่งทุกอย่างเองนะคะไม่ไม่ค่อยได้ขอความขอความช่วยเหลือใครหรอกคุณคุณคุณรู้ว่าคุณคุณพึ่งพาตัวเองได้คุณก็จัดการเองลุยเองทุกอย่างแล้ววันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างจัดการได้ดีด้วยนะคะมีความสุขสบายใจนะคะเรื่องงานไม่เครียดเลยนะส่วนการเงินก็ยังดีค่ะยังไปได้เรื่อยๆนะเงินจากการทำงานนะคะบริหารจัดการได้ค่อนข้างดีส่วนใหญ่เงินคุณก็เป็นเงินที่แบบว่าเออค่าใช้จ่ายของคุณก็ใช้จ่ายในเรื่องของการงานนะคะก็ทุกอย่างก็ดูโอเคอยู่นะไปได้ดีอยู่ความรักเหรอคนโสดก็ยังไม่ถูกใจเนาะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าคุณเองคุณทุ่มเทเรื่องงานมากกว่าคุณไม่ค่อยสนใจว่าจะมีใครมาคุยไหมหรืออะไรยังไงหรือบางทีพอมีคนมาคุยมันก็ไม่ถูกใจอ่ะคุณก็ติเขาไปหมดแหละ เรื่องนั้นก็ไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ใช่นะคะ เอาเป็นว่ายังไม่เจอถูกใจนะคะวันนี้ ส่วนคนมีแฟนแล้วนะ ก็ยังต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันต่อไปอีกนะคะ มันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะนิสัยใจคอของเราของเขานะคะ การจะเจอกันวันไหนคุยกันอะไรยังไงมันยังต้องอาศัยเวลานะคะ คือพอมันไม่ยังไม่ลงตัวมันก็เลยไปไหนมาไหนไม่ได้ ก็ต้องก็ต้องประคองกันต่อไปนะคะ พยายามใช้เหตุใช้ผลด้วย เรียบร้อยค่ะ ครบถ้วนดวงคนเกิดทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอให้มีความสุขและก็ประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะคะ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ เช็คดวงกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ